สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเบี้ยวมาเล่นนำมันพี่สาวนะครับ หาแนวแซ่บมาสู่พี่สาวกินนะครับ สู่พ่อสู่แม่นำนะครับ พี่น้อง นะครับ บ่าวเบี้ยวกำลังจะดังไฟนะครับ พี่น้อง ครับ เอาถ่านใส่ก่อน ได้แนวแซ่บๆนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ มีหยังน้อแนวแซ่บนี่ <laughs> ไปพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะ โอ้ ได้หยังกินเนาะ เป็ด ได้หยังมาสู่
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ได้เนื้อย่างพี่น้อง อันซื้อมาเซอร์ไพรส์ลาวจ้ะ
โอ้
ลาวไปขายของบ่ทันมา ป้าเฉิมกับลุงบอมนะจ้ะ ซื้อมานี่ละจ้ะ พาอันลูกมาหาปู่กับย่าจ้ะมื้อนี้ ซื้อเนื้อย่างมาเซอร์ไพรส์เพิ่น
ผักเต็มซ้ำเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มีกิมจิพร้อมครับ แซ่บนะครับ
มีกิมจิจ้ะ มีเส้นแก้ว
ครับ
เนื้อย่างกะ เนื้อย่างอันร้านกิ่งแก้วนั่นน่ะจ้ะ ร้านอันน้องของย่าน่ะจ้ะ
ครับ
ผู้ใดแวะไปแวะมาก็แวะอันฝากอุดหนุนนะเด้อจ้า มาบัดเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันตอนนั้นตั้งหม้อพุ่นนะพี่น้อง
โอ้
<laughs> ไปจ้า มาแล้วจ้าพี่น้อง ยังบ่ทันได้ตั้งหม้อเลยจ้า มาฮอดแล้วจ้า <laughs> สวัสดีอันท่านผู้ชมช่องบ่าวเบี้ยวนะจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่าวเบี้ยวได้อีหยังมาสู่สาวเฉิมกินเนาะมื้อนี้
เซอร์ไพรส์เอื้อยเด้มื้อเนี่ย
ได้อีหยังเนาะมื้อนี้ โอ้ แนวไหน แนวเป็นแนวในหูดำแท้บัดเนี่ย เนื้อย่างค่ะ
จ้า เนื้อย่าง
ขายของดีดีพี่น้องมื้อนี้ค่ะ มื้อหน้าสิเอาบ่าวเบี้ยวไปขายของซอยอยู่ดอกค่ะ
ครับ
แต่แซ่บเนาะเนี่ยเนาะ ร้านกิ่งแก้วบ่เนี่ยเป็ด
แม่นจ้า ร้านกิ่งแก้วจ้า
โอ้ จัดพริกบ่ได้ขอ บ่ได้บอกแต่ละว่าเอาพริกมาเผื่อเนี่ย
จ้า
เบิ่งน้องสายซื้อมาสู่กินอีกแล้วค่ะมื้อนี้
ของโปรดอัน
ของโปรดในหูดำค่ะ
จ้า
ไปตั้งโต๊ะซอยกันพี่น้อง สาวเฉิมกะสิกินนำเพิ่นนี่ละมื้อเนี่ย
จ้า
มีแนวอยู่แนวกินอยู่ค่ะ กะสิ
สวัสดีค่ะ
มีเนื้อหมอกเนื้อไหม้ แต่ว่ากะสิกินเนื้อย่างมื้อเนี่ย
จ้า
เออ ไปค่ะ
ไปจ้า จ้า มาบัดนี้พี่น้อง
ใส่น้ำซุปเนาะ
เตรียมหม้อจ้า ตั้งหม้อก่อนจ้า ใส่น้ำซุปก่อน เทเลย
เห็นไหม
เบาๆ เบาๆ มันออกเดี๋ยว
ออกก่อน
<laughs> ไฟก็บ่ทันได้ที่ปานใดแล้วจ้ะพี่น้อง ขาไฟพร้อม จ้า ใส่มันก่อนจ้ะพี่น้อง ทาอันหม้อก่อนจ้ะ บ่ให้
กันติดหม้อ
จ้ะ บ่ให้หมูติดหม้อจ้ะ แต่เสียงมันนั่นถืกหม้อนี่ก็เป็นตาแซ่บแล้ว จ้า ใส่มันก่อน แล้วก็เอาเนื้อลงเลยจ้า สามชั้นลงก่อนพี่น้อง ทีเด็ด ใส่ผักพุ่นนะจ้ะพี่น้อง ผักลงไปเลย ใส่ผักหลายๆ จ้ะ พี่เฉิมแล้วจะเคี้ยวผัก ใส่เส้นก่อนจ้ะพี่น้อง เส้นแก้วนะจ้ะตัวนี้ เส้นแก้วนี่เขาซื้อมาเพิ่มพี่น้อง ใส่เป็นเส้น โคตรน้ำจ้ะ เต็มหม้อแล้วจ้ะ เห็ดลงไปนำ อ้าว ไปไปเนี่ยจ้ะพี่น้อง ถ่านหม้อฮ้อนแล้วจ้ะ มากินข้าวนำกันจ้า
ครับ มาเด้อครับ บรรดาพี่น้อง
มาเด้อจ้า
เริ่มได้ที่แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อจ้า
สุกแล้ว
หม้อได้ที่แล้วบัดนี้ครับพี่น้อง
หม้อได้ที่ ตาเสริมไปนี่แล้วบัดนี้
ครับ
ตาเสริมก็สิลุยนำเพิ่นอีกคือเก่า
ครับ แซ่บๆ นำกันครับ ครับ เนื้อย่างเนาะครับพี่น้อง มากินนำแม่พี่สาวนะครับ
นำกัน
พี่สาวพี่เขย
ครับ นะครับพี่น้อง
แนวเพิ่นมักกะลงมิตรีกันกะหลายคนอยู่ค่ะกะ ในหมู่ดำน้องไผ่น้องซ้ายเนี่ยค่ะ ปกติตะกี้เขาสิยังบ่ได้มาอยู่บ้านสวนนี่กะซื้อไปกินอยู่เรื่อยเนาะ บ้านนั้นบ้านน้องไผ่หรือว่าเพิ่นซื้อมาก็ไปกินนำกันบ้านพุ่น
ทำไมวะ ตะกี้อันตอนนั้นป้าเฉิมเฮ็ดงานเนาะ เลิกดึกแต่จ้าก็โทรบอกป้าเฉิมว่าซื้อเนื้อย่างมาแน่เด้อ
ซื้อไปแล้วก็แวะ หลานอยาก น้องไผ่อยาก หรือว่าเพิ่นซื้อไว้ทากับสลับสับเปลี่ยนกันพี่น้อง
แต่ว่าเมนูนี้กินได้บ่เบื่อเนาะ
เมนูนี้กินได้บ่เบื่อ จากที่ว่าแต่ก่อนแบบบ่มักคัก คือมื้อนี้ก็กลายเป็นแบบมักอยากกิน
ย่างเตาถ่านแต่จะแซ่บๆ หอม เรียกเป็นนะ มาเอาจานมา
มื้อหน้าต้องให้บ่าวเบี้ยวว่างๆ ขยันนี่ ไปขายของซอยป้าได้ ป้าจะเพิ่มเมนูขึ้นอีก
เดี๋ยวมาจะลองไปขายของทั้งนั้น
หาเงินมาซื้อเนื้อย่าง หาเงินมาซื้อเนื้อย่างซอยกันเนาะค่ะ มาพี่น้อง
ลุยเลย
ลุยเลย ขอผักอันนี้เธอนี่
ไป
มา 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 เอาผัก
เปื่อยไปละ
เออ คือไปละ
มาลองชิมแล้วค่ะ ร้านกิ่งแก้วพี่น้อง
ริมโขงนะครับ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง
ตรงนี้มันเปิดตั้งแต่ที่นี่เนาะ บ่าย 3 ที่นี่เนาะ
เปิดตะเวนมานี่ เพราะว่ามันบ่ค่อยเห็นไปหน่อยกันย้อนทั้งสี่ละค่ะ เพราะเขางานตั้งแต่ 5 โมงเช้าแล้วต้องไปซอยหมู หมูเพิ่นก็เลือกที่ว่าเพิ่นใส่แพ็กเกจแบบซอยเองแล้วค่ะ
เดี๋ยวขอให้นะ
สไลด์ สไลด์เอง
กิมจิจ้ะ
ยี่ห้อนี้
มื้อนี้
สไลด์บ่นั่น
สไลด์หมู
สไลด์หมู สไลด์หมู
มื้อนี้พาอันมากินเนื้อย่างฮอดเกาหลีพุ้นที่นี่ มีกิมจิ
มีเนื้อย่างเกาสไลด์ไปสไลด์มา มันเป็น
ต้นตำรับเพิ่นบ่ เพราะนั่นคือรสเนื้อย่างเกาหลีเนาะ
ก็ตรงนี้ผักสลัดนะเหรอ เอาไส้ผักน่ะ กิมจิใส่ไปนะห่อพัน
เพิ่นมาฮอดเพิ่นสอนวัฒนธรรมเกาหลีให้หลายอย่างเด้อค่ะ
ลองกินบ้างมะ
ลอง ลองอยู่มื้อน่ะ เดี๋ยวลองอยู่
แต่ว่าเพิ่นเสริมกินบ่เป็นบัดเนี่ย ปลาอีหยังก่อน ปลาแซลมอนน่ะ
แซลมอน แซลมอน
แซลมอน
ปลาแซลมอน
ถามว่าเคยเอาเข้าปากบ่ ก็เคยพี่น้อง ใหม่ๆ กินบ่เป็นแล้ว ย่าน
เป็นเจ้าครับพี่น้อง
แต่ซุมื้อนี้ก็กินได้
ไปยำมาเหรอ ไปยำ
ไปยำก็เลยเฮ็ดให้ จ้ะ กินได้อยู่
ป้าเขาจะกินได้ ถ้าพาเรากินดิบ
อันกินคือจั่งอันจุ อันน้ำซอสดำๆ อันใส่วาซาบิหั่นกะกินบ่เป็น <laughs> นอกจากสิตำบักหุ่งเผ็ดใส่ปลาแซลมอนนั่นแต่เนาะ
จ้ะ อู้ นั่นก็แซ่บด้วยนะ
ลองจักมื้อกันนะ
มื้อจักมื้อ
ลองจักมื้อกันนะ
เพราะว่า
แต่ว่าถามว่าปลาแซลมอนแซ่บบ่ ลูกซื้อมาให้แม่กินแต่กี้น่ะกินดูนะแม่เนาะ แต่ว่ากระดูก
ต้มยำ
บ่บอกพี่น้องเนี่ย
ต้มยำกินจ้ะ
ว่าแม่นมาต้มยำอีหยังนี่มันเนี่ย บ่แม่นเนื้อ บ่แม่นหยังนี่มันเนี่ย
กระดูก
กระดูก
เศษนะครับ เศษปลา
บ่ ตะกี้เพิ่นบ่เอาอีหลีเด้ มันเป็นโชคของเฮาแบบ
เออ แซ่บเลย
ทางโลตัสน่ะค่ะ เพิ่นจะบ่แม่นเพิ่นบ่เอา เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแพ็คแบบสำหรับอันคีบเพิ่น พุงเพิ่น หรือเหงือกอีหยังเพิ่น หัวเพิ่นเนี่ยค่ะ
มีแต่หม่องแซ่บเลยนะ
มีแต่หม่องแซ่บ <laughs> สาวเสริมนี่จะฟ้าวเข้าไปจอง แล้วบัดนี้ทุกๆคนซุมื้อนี้เพิ่นรู้ว่าแนวแซ่บอยู่หั่นบัดนี้
เบิด
บ่ทัน เพราะว่ามื้อนึงเพิ่นก็ฆ่าแค่สองสามโตนึงเนาะ แบบ เพิ่นแบบชำแหละแค่สองสามโต ถ้าอยู่แมคโครอาจจะหลาย
เอาไปต้มเป็นน้ำซุปก็ได้
บ่แม่นหยังดอก แต่กี้น่ะคนบ่ค่อยนิยมเนาะ ซุมื้อนี้แบบคนนิยมหลาย
แต่กี้ซื้อมาให้แม่ต้มยำตลอด ปลาแซลมอน แต่ว่าต้มยำสูตรลาวเด้อค่ะ บ่แม่นต้มยำแบบนั้น แซ่บเนาะแม่เนาะ
ต้มส้ม
แม่เราเคยเอาฮอดปลาอีหยังเนาะมาป่น ปลาเก๋า
ปลาเก๋ากับปลาแซลมอน
ปลาเก๋าแดงคือปลาทรายแดงนี่แหละเนาะ
ปลาทรายแดง
เออ
ปลาทรายแดง
ปลาทรายแดงค่ะ
เฮ็ดแต่แนวลาว
ของโลตัสอัน
ของโลตัส
สาวเสริมจะมักซื้อของป้ายเหลือง
แม่เฮ็ดแนวลาว
ปลาทรายแดงมันราคาแพงนั่น
ปลาอันนี้กับปลากระพง
น่ะ
ปลากระพง
ปลากระพงก็
ปลากระพงกับมาอ่อมสูตรลาวนี่มัน
สูตรลาวเป็นแกง
ปลากระพงอัน
แล้วก็ออกมาสิคิดฮอดบ่เถอะ
คิดฮอดป้ายเหลืองค่ะ คิดฮอดหมู่ คิดฮอดการทำงาน คิดฮอดหัวหน้า คิดฮอดหมด
จ้ะ
พี่น้องคนที่ร่วมงานกัน
ว่าจะออก ขอออกมากับมาทำหน้าที่ที่แบบนี้ เพราะว่างานเฮามันโคจรกันยากแน่พี่น้อง
มันต้องได้เต็มที่เนาะ
มันต้องได้เต็มที่
แต่ถ้ากินนะ
ว่าจะเสริมเฮ็ดงานห้างก็เท่ากับว่ามื้อหนึ่งอะ 12 ชั่วโมง
เนาะ มื้อหน้าอยู่หากินแบบห่อผัก
แซ่บอยู่
เป็นไง คือจั่งตำบักตาดบ้านเฮาบ่
เอามาแม่นะ
กินมันได้ไหม มาหน่อย
แซ่บๆ อยู่
เออ พอแล้ว
ไม่ได้แซ่บอยู่
<laughs> ชิมกันจ้า
พ่อลองกันนะ
พ่อลองล่ะ
เพราะว่าตำบักต้องขึ้นมาเลยค่ะ <laughs> มีเรื่องขำขันกันอีกเด้อค่ะ เห็นกิมจิ กิมจิเฮ้ยอย่างก่อนลืม
ตำบักต้อง
กิมจิ
กิมจิ อ้าว พอมาตำบักต้องกันแล้วลงแล้วจะกินข้าวกับตำบักต้องอีกนะ
แล้วมาปลูกอีกต้นนะฮะ ตำต้อง ต้องใหม่ ปลูกใหม่ตำ พอมาตำต้อง
น้ำกุ้งเหรอ
แต่ว่าอาหารแบบอหย่างก็ล่ะ
หนูไม่เอาแล้วกุ้งอ่ะเนาะ กุ้งไหมลูก
เกาหลอกเกาหลีจ้ะ ถามว่าอยากว่าเห็นคนกินเนื้อย่างที่ว่าเป็นเตาลุ่มๆ น่ะ คิดอยากเลยน่ะ
เตาลุ่มๆ น่ะเจ๊ ที่ว่ามันมีปัน
อยู่เกาหลีเนาะ
ดูดควัน
บรรยากาศเพิ่นได้นำเด้
หนาว
อากาศเย็น
เนาะ
ถาม
ของร้อนๆ ของที่ต้องกินอากาศ
บ่แซ่บเท่าบ้านเฮาดอกจ้ะ บ่แซ่บเท่าอันนี้
เอาจริงๆ แล้วนะ เนื้อเพิ่นนะ เอาแต่วัตถุดิบนะ
เนื้อแซ่บ
เนื้อแซ่บบ้าง
เนื้อแซ่บ เนื้อสด เนื้อ
คันจะสิไปกินอย่างเขาสิหลงอดบ่ไหวแล้วค่ะ
เอาง่ายๆ เขาขาดแค่บรรยากาศ
ย่านได้ห่อ
อากาศเย็นๆ นะ
ย่านได้ห่ออันข้าวคั่วพริกผงร้อยเสียงไปอยู่ค่ะ
เออ
อีก 2 เดือน อีก 2 เดือนเมื่อเนี่ย
ความจริงจะเล่าให้ฟัง ตั้งอันตำตั้งแต่ไปอันอยู่อันห้องไปได้จ้ะ ตำไปกินร้านพี่น้อง น้ำจิ้ม แบบน้ำจิ้มเพิ่นมันมีตั้งแต่อันเป็นอันซอสอันของอันนั่นน่ะ
ซอสของบ้านเพิ่นนั่นแหละ
คืออยากน้ำจิ้มบ้านเฮาเพิ่นน่ะจ้ะ เฮ็ดไปเอง ไปกินร้านเลยจ้ะ เพิ่นก็บ่ถามเด้ เพิ่นก็สิงงว่าอีหยังอีหยัง
อายุมันว่าขอเนี่ยก็ซิมแน่
มื้อนี้กินอาหารเกาหลีก็เลยเว้าถึงวัฒนธรรมค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะ คุณน้องไผ่น้องสายเพิ่นเว้าของที่เพิ่นไปมาน่ะเพิ่นก็อยากฟังเพราะว่าก็ถือว่าเฮาได้รับรู้
อีก 2 เดือน อีก 2 เดือน
เนี่ยใหม่ๆ เนาะพี่น้อง
อีก 2 เดือนแล้วไม่มีโต๊ะอยู่เลยวันนี้อากาศหนาวหมอกลงวันนี้ โอ้ยบรรยากาศ
เอาบรรยากาศ
ระวังแผนดีจ้ะ
เอาแผนดี
ข่อยย่านงูเห่า
บ่แล้วไอ้โต๊ะเดี๋ยวเตรียมมานั่ง
งูเห่าหลายค่ะ
เตียงสูงนะ
เตียงสูงเลย
แล้วย่างไปก็ย่างละ
เย็นๆ นะพี่น้องเว้ย
เมิดหน้าแล้งนี่นะ เออ เมิดหน้าฝนนี่ล่ะ พี่น้องเพิ่นสิมาเยี่ยมเฮาหลายบัดนี้ ทั้งช่องบ่าวเบี้ยว ทั้งช่องสาวเสริมมาเลยนะค่ะ
หลักๆ นี่เฟืองหลายๆ นี่ไก่อบปิ๊บเนาะ
แม่เอาช้อนให้ไปด้วยน่ะ
ไก่อบฟาง
ยินดีต้อนรับเด้อจ้าพี่น้อง
มาแล้วจ้า
เอานะครับ เล่นนำกันเลย
หน้าหนาวยังบรรยากาศดีครับ เอาเต็นท์มาเลย
อันกินเนื้อย่างนี่คงอยู่เด้
เนื้อย่าง ยามหนาวก็สิแบบ
มันจะเสียงเขียดแล้วแงกแงกนี่
ยามหนาวสิละมุนนี้ดีเนาะ
บ่าวเบี้ยวกินข้าวไปนำนะครับพี่น้อง
ต่อครับ
แต่ว่าก็สิหนาวบ่บุ หนาวยามใดบุ
บ่ค่อยหนาวอะ
บ้านหนาวอยู่เด้ อัน มาฮอดแม่ๆ ช่วงหนาวอยู่
อันนี้อันเรามาตอนแรกๆ นะจ๊ะ หมู่หนาว เราอันฮ้อน เราปรับตัวบ่ทันได้ ตอนนั้นที่ว่ามาจากเกาหลีนะจ๊ะ
นี่มันบ่ลูก
สวัสดีค่ะหรือยังพี่เค
ยังมาอิ่ม
กินน้ำ
น้ำบอลเย็นน้ำแก้วมา
คันแม่นแล้วเนี่ยพี่น้อง ครั้งหนึ่งน่ะเสริมบ้าน ไปเกาหลีเนี่ยค่ะ ไปเที่ยว
เที่ยว
แต่ว่าตอนนั้นเขาก็บ่มีความแผนที่แบบว่า อัน เขาสิได้ไปดอก แต่ว่าเขาฝันไว้ซื่อๆ ว่าเขาสิไปเที่ยว
ง่วงแล้วพี่น้อง
เห็นหมู่เห็นพวกไปทำงาน เพิ่นไปถ่ายรูปไปหยัง แต่เจ้าของก็อยากไป แต่ว่าบ่กล้าหนีจากแม่ดอกค่ะ อยากไปเที่ยวซื่อๆ แต่ที่หามื้อแต่
พาพ่อกับแม่
ร้านในหูดำไปจักมื้ออยู่ดอก
ไปคล้องกุญแจก็คือ
ไปหาน้ำบอลมัน
น้องเซียวอยู่ละ
ไปบ้านสิพาไปเฮา
บอลโทรมา
แต่ว่าเราก็บ่ได้ เพิ่นยังบ่มีพาสปอร์ต
นั่นละสิ่งสำคัญ
อยากไปแต่ว่ายังบ่มีพาสปอร์ต
ไม่ตัดเส้นอันนี้เอาไหม
แต่ว่าสิย้านอยู่ค่ะ บ่เคยขึ้นเครื่องบินเนาะพี่น้อง บ่เคยขึ้นเครื่องบินจะสิเป็นจังได๋บุ
ขึ้นเครื่องบินเทื่อแรกอันตอนนั้นไปเกาหลีแล้วครับพี่น้อง เสียว เสียวครับพี่น้อง เครื่องบินนั่นเสียวเลยครับ
สิย้าน
ครับ คลิปนี้ครับ บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ แต่ว่าเหลืออยู่นี่บ่าวเบี้ยวก็สิกินต่ออยู่แล้วนะครับพี่น้อง
ค่ะ กันคลิปนี้เนาะค่ะ นี่แหละพี่น้อง ก็สาวเสริมก็สิเอาเรื่องราวเนาะค่ะ จากประสบการณ์ของน้องไผ่น้องสายเนี่ยค่ะ
จ้ะ
จากเพิ่นเว้าสู่ฟัง สาวเสริมก็เป็นผู้รับฟังก็ถือว่าตื่นเต้น เอาวัฒนธรรมของเกาหลีเนาะค่ะ เฮากินเมนูเกาหลีก็อดเว้าถึงบ่ได้ ผู้เพิ่นเคยไปเพิ่นก็เว้าได้ สาวเสริมก็เลยแบบ อยากลองครั้งหนึ่งก็ต้องอยากลองจังซี้ค่ะ อยากลองก็บ่แม่นว่าอยากลองไปอยากลองหยังดอกค่ะ แต่ว่าก็อยากลองหลายๆ อย่าง อาหารที่เฮาบ่เคยกิน เฮาก็คิดอยากกิน
จ้ะ
กินเกี๊ยวกินซิงแต่ค่ะเพิ่นก็เคยกิน
แล้วก็สู่บ้านเฮาบ่ได้ดอก
เพิ่นก็สิแซ่บในแบบฉบับแต่ละประเทศเนาะ
แซ่บไผแซ่บมันนั่นล่ะ
คือความรู้สึกเฮาเป็นลูกอีสานแท้ๆ เฮาอาจจะแบบทะแม่งทะแม่งแน่เวลาไปกินแบบสูตรของเพิ่นโดยตรงหั้นน่ะ แต่ว่าคันเอามาประยุกต์ใส่นำกันก็ถือว่า
ไปกันได้
ไปกันได้เนาะ แม่น คิดว่านะ
จ้ะ
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอ้า
ครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ จังใดก็ฝากติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาแซ่บด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับพี่น้อง
ครับ ฝากน้องสายนำเด้อค่ะ กด
ครับ
ฮักสาวเสริมกับฮักครอบครัวนำเด้อค่ะ
พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่าวเบี้ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนลูก
โอ้ ง่วงละ ง่วง รุ่นยก